สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธนิสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อกระแสชะลอการขึ้นดอกเบี้ยจากออสเตรเลียนะครับช่วยเปลี่ยนทิศทาง fund flow ไหมนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนะเราก็มีข่าวแหละว่า ออสเตรเลียนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้า จากที่คาดการณ์ว่าจะขึ้น ห้าสิบ ตังค์หรือขึ้นที่ขึ้นแค่ ยี่สิบห้า สตังค์ คราวนี้สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยแม้แต่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น เราก็เลยต้องมานั่งทบทวนว่าเออเฮ้ยแล้วจริงๆอ่ะกระแส การปรับตัวลดลงของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย มันจะหยุดไหมแล้วสินทรัพย์มันจะกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นไหมนะครับผมให้เราทบทวนตัวเลขอันนี้ก่อนนะครับข้อมูลตรงนี้ก่อน จริงๆก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะคลิปนี้ไม่รู้ว่าทำนานเมื่อไหร่นะครับเข้าใจว่า นานพอสมควรแล้วแต่มันก็เป็นสิ่งที่ในตลาดเราคาดการณ์กันนะครับว่าวิกฤตเนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า มันต้องมีปัจจัยที่ทำให้พวกตลาดหุ้นลงหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงลงทั่วโลกเนี่ยมีด้วยกันอยู่ประมาณสักสี่ปัจจัยนะครับที่เกิดเกิดขึ้นในอดีตแล้วเขาก็มาวิเคราะห์กันอย่างแรกเลยก็คือเงินเฟ้อทรงตัวระดับสูงเป็นเวลานานนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่มาประมาณปีปีนิดๆแล้วอะนะครับเสร็จแล้วก็เกิด inverted yield curve ไปแล้วล่ะดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับสูงกว่าระยะยาวไปแล้วแล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่คราวที่แล้วเนี่ยเมื่อหลายไตรมาสที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยช่วงที่เฟดยังยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็คือยังไม่เกิดข้อสองคือดอกเบี้ยขึ้นเร็วและแรงอ่า ซึ่งถ้าซึ่งตอนเนี้ยเบอร์สองเนี่ยเกิดแล้วล่ะเกิดมาสักระยะหนึ่งซึ่งการที่เกิดมาสักระยะหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยก็คือข้อห้าหมายความว่าตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกิดล่วงหน้าเศรษฐกิจจริง และหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดแล้วย้ำนะหลังจากที่ขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาอีก ห้าถึงแปด ไตรมาสจะเกิดวิกฤตในระบบเศรษฐกิจจริงหรือว่าเศรษฐกิจชะลอตัวจริง นะครับก็คือไอโซนสีฟ้าเนี่ยคือที่เราพูดถึง คราวนี้ไอการที่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วขึ้นดอกเบี้ยช้าลงนะครับผมผมบอกอย่างนี้กัน ถ้าเราขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วตอนที่เราขึ้นดอกเบี้ยไปสุดแล้วเนี่ยเศรษฐกิจยังต้องชะลอตัวลงไปอีกสักนิดหนึ่งถ้าเรา ถ้าเราดูเส้นปะเพราะว่าเส้นปะเนี่ยคือเงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยเดี๋ยวพอเราขึ้นเงินเฟ้อไปสุดแล้วแล้วเดี๋ยวดอกเบี้ยเนี่ยเงินเฟ้อก็ค่อยๆลงแล้วแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจมันต้องชะลอตัวอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เข้าระยะสี่ก่อนก่อนค่อยๆฟื้นตัวแต่ว่าตอนนี้ความหวังของของผู้คนในลงทุนจริงๆแล้วอ่ะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกรณีเหมือนกับว่า soft landing กับ hard landing มากกว่า คือถ้าเราจากข้อมูลที่เคยให้ไว้เนี่ยหมายความว่า ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงจากระดับสูงสุดเนี่ยมาประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาเอาพูดอย่างนี้ก่อนนะ จริงๆอ่ะเขาลดมาได้สักสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ นะครับ ซึ่งการ rebound ครั้งเนี้ย ถ้าโดยเชิงเทคนิคเนี่ยเรียกว่ายังยังเป็น rebound ที่อยู่ในแนวโน้มขาลงแสดงว่าภาพภาพปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะหมายความว่าเศรษฐกิจจะถดถอยอะไรเงี้ยแต่เราคงเห็นข่าวแล้วว่า ยู เอ็น ก็ออกมาเรียกร้องว่า เออให้ทบทวนเถอะ หยุดขึ้นดอกเบี้ยได้ไหมนะครับ เพราะว่าหวั่นว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอย ซึ่ง ผมก็ย้ำเรื่องเดิมๆว่าเออเหตุผลในการขึ้นมันมีอยู่นะครับว่าโอเคถ้าเราไม่ขึ้นแล้วเราปล่อยให้เงินเฟ้อนานๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวมันจะแก้ปัญหายาก แต่ว่า ถ้าเกิดจะจะขึ้นเร็วเกินไปหรือขาดสมดุลความพอดีเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าฟองสบู่ในในตลาดหนี้อ่าพวกฟองสบู่หนี้มันก็จะแตก เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงทุกคนก็พยายามจะหาทางลงแหละอาจจะขึ้นแล้วอาจจะชะลอบ้างคือ คือผมคิดว่าถ้าขึ้นแล้วมีความเสี่ยงว่าวิกฤตหนี้จะจะฟองสบู่หนี้จะแตกเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็คงไม่อยากให้มันแตกหรอกนึกออกนึกออกไหมก็ต้องก็ต้องพยายามที่จะประคองให้มัน soft landing คราวนี้ เอ่อ เท่ากับจากกระแสข่าวตอนนี้ในในความคิดเห็นส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าเออภาพใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ นักลงทุนน่ะก็คงจะอยากให้มองมองเหมือนเดิมแต่ว่าโดยโดยธรรมชาติอย่างนี้ก่อนนะ โดยธรรมชาติเวลาเวลาเราพูดถึงว่าเศรษฐกิจมันลงเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เออสองสามวันแล้วลงเลยอ่ะนึกออกไหมเวลามันชะลอตัวหรือมันลงเนี่ยมันก็กินระยะเวลาเป็นปีๆอ่ะมันซึมเป็นปีๆเหมือนเหมือนเวลาเศรษฐกิจช่วงที่มันดีมันก็ดีหลายปีใช่ไหมครับ เวลาช่วงที่เศรษฐกิจมันชะลอตัวมันค่อยๆแย่มันก็แย่หลายปีถ้าเราพูดถึง จี ดี พี จริงๆประเทศไทยเนี่ยก็ ยังไม่กลับไปจุดสูงสุดก่อนเกิดโควิดนะเราก็แย่มาสองปีนะครับ หรือว่าแม้แต่อย่างอย่างอย่างเช่นที่เคยพูดบ่อยๆอย่างยุโรปเนี่ยก็คือ มายาวนานอ่ะมาตั้งแต่ปี สองพันแปด ใช่ไหมครับก็สิบปีนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแม้แต่ญี่ปุ่นก็ยี่สิบปีคือเวลาเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดียาวนานเพราะว่ามันไม่ใช่แก้ง่ายๆมันเป็นภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงทุนโดยโดยใช้ภาพเศรษฐกิจภาพใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้ได้ง่ายๆแต่แต่ สิ่งที่เราทบทวนเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แบบระยะยาวมากเลยครับเป็นภาพใหญ่มากสิ่งที่เราต้องทบทวนจริงๆมันก็คือว่าภาพข้อมูลจากต่างๆที่เราได้รับเนี่ย มันยังเป็นแนวโน้มแบบนั้นอยู่ไหมอ่าแต่ว่าเวลาเราอ่านข่าวเราก็อาจจะเห็นว่ามันมีข่าวดีระยะสั้น แต่เพียงแค่ว่าข่าวดีระยะสั้นนั้นน่ะมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงภาพภาพระยะยาวหรือภาพใหญ่ได้ไหมอันเนี้ยเราก็ค่อยๆทบทวนไปแต่สำหรับข่าวเนี้ยผมคิดว่า ไม่น่าจะได้นะครับเพราะว่ายังไงการขึ้นดอกเบี้ยก็ยังต้องขึ้นอยู่ นึกออกไหมอ่าก็คือเรียกได้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวจะถดถอยอะผมว่ามันเป็นธรรมชาติมันเหมือนกับ เราคงหลีกเลี่ยงวัฏจักรไม่ได้อะยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นเนาะอ่า คราวนี้พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเออแล้วมันกระทบ Fund Flow มันมันเป็นอย่างไรนะครับคราวนี้เวลาเราพูดถึงการการ update Fund Flow เนี่ยผมให้ความรู้เพราะว่าการใช้เครื่องมือไปด้วยเลยนะ พอเราพูดถึงการ update Fund Flow วันนี้ ผมขออธิบายพวกฟังก์ชันวิธีการใช้แล้วก็สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Stock Pickup ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คือย้ำอย่างนี้แล้วกันนะพื้นฐานการการไหลของเงินทุนน่ะเข้าในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามอย่างอย่างแรกเลยก็คือ เอ่อประเทศเงินจะไหลเข้าประเทศอ่ะเลือกประเทศก่อนว่าเข้าประเทศไหนดีเพราะว่าค่าเงินประเทศนั้นนะมีแนวโน้มแข็งแข็งค่าขึ้นในระยะยาวคือเออมองแล้วเศรษฐกิจเขาดีในในระยะยาวจะไปได้ อย่างประเทศไทยอ่ะมันก็มีเศรษฐกิจยุคเก่าอยู่นะแม้ถึงว่าโลกมันจะไปพวกทางเทคโนโลยีอ่ะ แต่เศรษฐกิจยุคเก่าอ่ะมันก็คือเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบพวกปัจจัยสี่อย่างเงี้ยนะสมมตินะมันก็ยังมันก็ยังไปได้มันมันมีความ มันเอาตัวรอดได้ในช่วงภาวะแย่ๆเหมือนกับของกินของใช้อ่ะยังไงคนก็ต้องทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคอตรงนั้นก็เป็นจุดแข็งของประเทศไทยซึ่งทำให้มันเวลามันดาวมันอาจจะไม่ได้ดาวหนักหรือมันอาจจะ ผ่านพ้นช่วงแย่ๆไปได้แต่ในในขณะเดียวกันมันก็ต้องหา new S curve ในการเติบโตนะอ่าพูดถึงอย่างนี้อย่างที่สองเนี่ยนะครับถ้าเงินเข้าเลือกแล้วว่าจะเข้าประเทศไหนอย่างที่สองเนี่ยจะเข้าว่าจะเข้าตราสารหนี้ประเทศไหนเพราะว่า ถ้าเงินบาทแข็งค่าละเราเอาเงินเข้าประเทศนั้นละเราไม่ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนละถ้าโชคดีเราจะได้กำไรค่าเงินด้วยถูกไหมอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่สองพอเราแลกเงินเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปฝากเงินกินดอกเบี้ยถ้าแล้วถ้าประเทศนั้นน่ะ ดอกเบี้ยให้สูงกว่าประเทศอื่นน่ะมันก็จะยิ่งเป็นเรื่องดีถูกไหมเพราะว่าได้สองเด้งได้กำไรอัตราแลกเปลี่ยนได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า อย่างที่สามเนี่ยเงินค่อยไหลเข้าตลาดหุ้นถ้าผลถ้าบริษัทในตลาดหุ้นของประเทศนั้นแข็งแรง ราคาถูกให้ให้เงินปันผลนะมากกว่าฝากดอกเบี้ย ประจำอย่างเงี้ย มันก็น่าจะไหลเข้าอะไรประมาณเนี้ยนะ อ่าโดยโดยพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเข้าใจพื้นฐานพวกนี้เราก็จำเป็นต้องมามองว่าโอเคแล้วเราจะวิเคราะห์มันมันอย่างไรจริงๆคลิปวันพุธเนี่ยตั้งใจจะสำหรับคนที่แบบลงทุนโดยภาพใหญ่หน่อยคือหมายถึงว่าเราจะจะลงทุนกองทุน ทั่วโลกอ่านะครับหรือว่าลงทุนสินทรัพย์ที่มากกว่าในในประเทศไทยนะครับผมก็จะแนะนำว่าเวลาเราเข้ามาใช้เนี่ยให้ใช้ template พวกสาย flow อ่ามันจะมีอย่างเงี้ยอย่าง set flow เงี้ยตลาดหุ้นอ่ะ global flow เงี้ยนะครับ หรือว่า template ที่ออกมาอย่าง bond flow หรือว่า global flow นะครับตัวนี้ผมแนะนำว่าอ่าพอเราเช็คเราเช็ค global flow ก่อนอย่างเงี้ย global flow ก็คือ เราเอาข้อมูลกองทุนเนี่ยนะครับอ่ามามาดูกราฟมาดูทิศทางอ่านะครับราคาของของกองทุนนั้นๆนะครับว่าเขา response อย่างไร ซึ่งไอ้ template bond flow ตัวเนี้ยวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยนะครับก็คือเพื่อที่ว่า เราจะได้ดูอย่างแรกเลยคือช่วงเนี้ย เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการชะลอการขึ้นดอกเบี้ย หมายความว่าตอนเนี้ย สมมติฐานที่ว่า ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นสุดหรือยังอ่าเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยตราสารหนี้เนี่ย จะกลับมาได้รับความสนใจการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีความเสี่ยงต่ำในระยะยาวนึกออกไหม และในช่วงที่ฟื้นตัวหลังจากที่หลังจากที่เศรษฐกิจ แย่ไปแล้วเนี่ยจนกระทั่งขึ้นดอกเบี้ยสูงสุดแล้วใครที่ซื้อตอนนั้นก็เหมือนกับเรา เหมือนกับเราตกลงทำสัญญาฝากกินเงินดอกเบี้ยสูงระยะยาวเหมือนที่เราเคยได้ยินแต่ก่อนอะว่าถ้าเกิดว่า สมัยก่อนนะประเทศไทยเคยให้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราไปทำสัญญาว่าต้องได้ดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไว้อะเออล่วงหน้าห้าปีสมมุติอย่างเงี้ยเราซื้อไปได้ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าปีเราก็ happy นึกออกไหม อารมณ์ประมาณนั้นเลยงั้นไอไอ template หน้านี้ไอ้ bond flow เนี่ยวัตถุประสงค์มันก็คือเราก็ต้องมานั่งดูอะ ว่าราคากองทุนพวกตราสารหนี้ที่อายุมากกว่าหนึ่งปีเนี่ย เขาได้รับความสนใจหรือเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเขาปรับตัวไหมซึ่งตอนเนี้ย ไอ้สองกราฟล่างตรงเนี้ย เป็นกองทุนที่ตราสารหนี้ภาครัฐของไทยนะครับส่วนตรงกลางล่างตัวเนี้ยเป็นของภาคเอกชนซึ่งตอนนี้โดยแนวโน้มเราจะเห็นว่ามันปรับตัวลดลงอ่าหรือว่าถ้าเราดูภาพระยะใหญ่ ถ้าเราเราดูภาพใหญ่จริงๆอ่ะมันก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงหมายความว่าแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ยมันก็ยังมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาลง ดอกเบี้ยเนี่ยยังขึ้นไม่สุดนะแม้ถึงว่าเงินเฟ้อเริ่มลงแล้วอ่าแต่ว่ามันก็รู้ว่ายังยังไม่สุดแต่ความกังวลเงินเฟ้อลดลงไปแล้วเพราะว่ากราฟขวาล่างอ่าขวาล่างสุดเนี่ยคือพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อประเทศไทยจะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยจะได้ส่วนต่างชดเชยค่าเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้อไม่ได้มีปัญหาอ่านึกออกไหมเพราะว่ามันได้มันได้ค่าค่าชดเชย คราวนี้เมื่อรายกองทุนตัวนี้มันลดลงมันก็สะท้อนว่าอะไรครับตอนนี้คนน่าจะกังวลเรื่อง เงินเฟ้อลดลงแล้วแต่ว่าดอกเบี้ย น่าจะยังคาดการณ์ว่ายังขึ้นไม่สุดนึกออกไหมอันนี้มันก็ทำให้เราเข้าใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะเงินเนี่ยก็ยังไม่น่าจะไหลเข้า ตราสารหนี้ไทยเงินยังไม่น่าจะไหลเข้าประเทศไทยนะ ถ้าเงินยังไม่ไหลเข้าประเทศไทยอ่ะโอกาสที่สินทรัพย์อื่นๆในประเทศไทยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็น้อยอ่ะเห็นไหมเราก็ตีความเข้าใจง่ายๆแค่นี้เลย นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึง สถานการณ์ ความเสี่ยงในในตลาดโลกเราเนี่ยนะครับเราก็มาดูอีก template นึงอ่าผมใช้คำว่า global flow นะดูง่ายๆนะครับ global flow เนี่ยทางซ้ายบนสุดตรงนี้ก็คือเป็นกองทุนที่อ้างอิงสินค้าโภคภัณฑ์โลกแหละนะหลายๆตัวทั้ง soft ทั้ง hard commodity รวมกัน ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยขาดดุลการค้าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดถูกถูกไหมยิ่งเงินยิ่งดอลลาร์แข็งค่าจากการขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยประเทศเหล่านั้นก็มีโอกาสขาดดุลเพิ่มขึ้นและเงินเฟ้อก็สูงขึ้นการที่ราคาสินค้าโภคภัณฑ์โลกลดลงเนี่ยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลดลงนึกออกไหม สหรัฐก็มีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงก็คือข่าวที่เราคุยกันวันนี้มันเหมือนกับว่าทุกคนมีความหวังว่าเงินเฟ้อจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วการขึ้นดอกเบี้ยจะหยุดแล้วเหมือนกับว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นโดยแนวโน้มตอนนี้ถ้ากองทุนตรงนี้มันปรับตัวลดลงเนี่ยมันดีต่อภาพรวมการลงทุนโดยรวมแล้วกัน นะครับอ่าให้เราเข้าใจอย่างนี้ ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวแทนของ กองทุนที่ลงทุนในประเทศสำคัญสำคัญจีนสหรัฐยุโรปนะครับเวียดนามอินเดีย เพื่อดูว่า เงินเนี่ยนะครับมันยังไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ไหมถ้าเราดูระยะสั้นเนี่ยดูแบบปลายทางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มขาลงหมดแหละแต่ว่ามันอาจจะมีอินเดียที่ที่ผ่านมามันอาจจะดีหน่อยแต่ว่าปัจจุบันมันก็ยังลงอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแสดงว่าอันนี้ก็คืออย่างอย่างที่เห็นนะพอดูโดยรวมดูแนวโน้มเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่ได้มีผลนักแม้แม้ถึงระยะสั้นอาจเป็นข่าวดีแต่ภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยยังมองว่า rebound เพื่อลงต่อดีดขึ้นเพื่อลงต่ออยู่ดีนะครับอ่ะ คราวนี้พอเราดู bond flow global flow เสร็จแล้วอ้าวแล้วคุณเมฆครับแล้วตอนนี้สินทรัพย์อ่ะมันก็ไปกองอยู่ที่ ยู เอส ดอลลาร์แล้วแล้วมันไปกองอยู่ที่อื่นอีกไหมบอนด์ก็ไหลออกใช่ไหมอ่าดอลลาร์แข็งค่าผมไปดู template Gold Flow นะครับ template Gold Flow ก็เป็นทองคำอย่างอย่างที่ผมบอกว่า ไอตอนที่ขึ้นดอกเบี้ยจริงๆแล้วถ้าขึ้นดอกเบี้ยโดยที่ไม่เกิดหมายความว่าฟองสบู่ของหนี้ไม่แตกเลยเนี่ยมันก็ไม่เกิดวิกฤตอ่าทองคำเนี่ยมันก็จะไม่ มันก็จะไม่ได้รับความสนใจมากนัก แต่ว่าทองคำเนี่ยมันก็จะได้รับความสนใจในขณะที่ อย่างที่บอกอะลักษณะมันทำหน้าที่คล้ายๆประกันถ้าเกิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้แล้วมันไปกระทบทำให้มัน bubble ฟองสบู่มันแตกเติกนู่นนี่นั่นยังไงเสร็จแล้วก็แล้วแต่เนี่ย ทองคำก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า โลกเราเนี่ยเวลาเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยหรือว่าชะลอตัวเนี่ยหมายความว่าการแข่งขัน แย่งชิงเนี่ยมันจะสูงขึ้นแต่ละประเทศขนาดใหญ่ขนาดเศรษฐกิจทุกคนก็ต้องดิ้นรนแข่งกันทำการค้ามากขึ้นใช้ยุทธวิธีโจมตีปล่อยข่าวเสียอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะมีปัญหาเรื้อรังอ่ะมันจะรุนแรงเกิดขึ้นในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยคือเรียกง่ายว่าการแข่งขันมันรุนแรงเพราะว่า demand มันลดลง เพราะฉะนั้นไอ้การที่ทะเลาะกันรุนแรงอ่ะมันก็เลยมีความเสี่ยงกระทบกระทั่งแล้วมันอาจจะเกิดส่งผลเสียมากกว่าผลดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไอ้ตัวเนี้ยเราก็ดูสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไอ้ข้อมูลสองกราฟล่างไอ้ template Gold Flow ตัวเนี้ยมันคือพฤติกรรมการซื้อขายของต่างชาติในตลาด Gold Future บ้านเรา สิ่งที่เราเห็นเส้นสีเขียวก็คือต่างชาติเนี่ยเขาซื้อทองคำบ้านเราเพิ่มขึ้นมาตลอดนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ สิบหกกันยาก็ทยอยซื้อสะสมเพิ่มขึ้น แล้วกองทุนภายในประเทศเนี่ยก็ซื้อเพิ่มขึ้นเหมือนกันอ่ะ เรียกง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือกองทุนภายในประเทศเนี่ยทยอยซื้อ Gold Future บ้านเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่ทองคำปรับตัวลดลงที่ผ่านมาเนี่ย rebound เนี่ยเพิ่มขึ้นที่ผ่านมาอย่างที่บอกก็ก็ซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะก็ template นี้ก็เป็น Gold Flow นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราจะพูดถึง template อีกอันหนึ่งก็คือ Set Flow Set Flow เนี่ยก็คือดูตลาดหุ้นแล้วก็ดูสองฝั่งเหมือนกันก็คือดู ต่างชาติต่างชาติเนี่ยขายหุ้นแล้วก็ short Index Future กองทุนภายในประเทศก็ขายหุ้นนะครับแต่ว่ามี long Index Future ถ้าโดยพูดถึงตลาดหุ้นไทยตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือต่างชาติมีแนวโน้มว่ายังจะขายหุ้น มากกว่า ซื้อซื้อสุทธินะ มีแนวโน้มว่าเขายังทยอยขายมากกว่าซื้อกลับมาซื้อสุทธินะ ส่วนกองทุนภายในประเทศอ่ะมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะชะลอตัวการขายอาจจะกลับมาพยุงเซ็ตนะอ่าระยะสั้นนะอ่ะงั้นเวลาเราดู flow เนี่ยเราก็จะทำให้เห็นว่าเออรายใหญ่ action ยังไง ทิศทาง fund flow มันเคลื่อนไหวจากไหนใครเป็นคนเล่นอ่าเราก็ใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราก็ขออนุญาตนะครับอ่าอัปเดตราคาทองอ่าอัปเดตราคาทอง ซึ่งทองคำเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มันเป็นแนวโน้มขาลงมาตลอด แต่ว่าทองคำในประเทศไทยเนี่ยลดลงน้อยกว่าต่างประเทศ เพราะว่า เงินบาทไทยอ่อนค่า แล้วทองแล้วทองคำในประเทศไทยเนี่ยมันทำหน้าหน้าที่ hedging เงินบาทไปด้วย อย่างที่บอกว่ามันทำ มันทำหน้าที่ลักษณะคล้ายๆประกันนะมันก็เลยชะลอตัว คราวนี้พอทองคำในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาทองคำบาทในประเทศไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ตอนนี้ถ้าโดยกราฟเทคนิคเนี่ยกลับมา กลับมาลุ้นนะ กลับมาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นเลยทีเดียวนะ เพราะทีเดียว break high นะครับ แล้วก็โมเมนตัมเปลี่ยนเลยตอนนี้ว่าทองคำก็กลับมา rebound เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำตอนนี้นะครับ เราควรทำตอนนี้ เราก็คิดว่าอาจจะต้องแบ่งขายทองคำไปบ้าง <laughs> นะครับขออนุญาตสักนิดหนึ่งอ่านานๆทีจะอัปเดตทีหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลาเลิกขายแหละนะครับเอาละ นะครับ ก็ขออนุญาต tie-in ด้วยเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ซื้อขาย ทองคำนะครับ ก็ซื้อขายกับ efingo ได้นะครับ แต่ซื้อขายทองคำเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อซื้อขายทองคำออนไลน์นะครับ เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อ คล้ายๆซื้อประกันเพื่อป้องกันเงินเฟ้อนะครับ ป้องกันว่าเศรษฐกิจ bubble กับค่าเงินแตกอะไรก็แต่ใช้แค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนนะครับ ทยอยมา สะสมมาออมดีกว่าเพื่อป้องกันนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเราทยอยซื้อไปนานมากแล้วแหละนะครับ ก็สังเกตว่านี่เป็นราคาทองคำที่เราซื้อกันมาตลอดตั้งแต่เราคุยกันมาปีสองปีนะครับ แล้วก็ซื้อขายซื้อขายซื้อขายแต่ก็ ล่าสุดเนี่ยมีการซื้อไปที่บรรทัดนี้นะครับ เราตั้งขายไว้ สามหมื่นห้าร้อย แล้วไปไม่ถึงสักที วันนี้เราก็คิดว่าได้ แล้วก็ทองคำก็ลงงั้นรอบนี้ขายเราก็ ดีดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องขายซะหน่อยนะ แต่ว่าการขายรอบนี้ โอเค เนี่ยก่อนนะดูราคาก่อน ข้อดีของการซื้อขายกับ Gold Future บ้านเราก็คือราคาซื้อขาย Bid Offer เนี่ย ต่างกันแค่ สิบเก้า บาท ในขณะที่ราคาสมาคมเนี่ยต่างกัน หนึ่งร้อย บาท เรียกง่ายว่า ราคาซื้อขายดีกว่าสมาคมทองคำนั่นแหละนะครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบ ก็ให้เราขายไป อ่าสำเร็จเรียบร้อย นะครับ อ่า จึงจึง เราก็ ปิดดีล ทำสีไปอ่าแต่ว่าสังเกตว่าขายเนี่ยผมก็จะขายแค่ครึ่งเดียว เสมอเลยนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเวลาเราเราซื้อขายทองคำเนี่ยเราก็ต้องทยอยซื้อทยอยขายไปบ้างนะได้กำไรก็ขายบ้าง ก็กลับมาซื้อนะครับเพื่อลดต้นทุนในการถือครองไปเรื่อยๆแหละนะครับลักษณะอย่างที่บอกเราซื้อเพื่อเพื่อป้องกันความเสี่ยงในยุคที่เศรษฐกิจชะลอตัวเราไม่รู้ว่า bubble จะระเบิดไหม จนกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาปกติเราก็ค่อยๆขายทองคำออกไปนะครับอ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าใจโดยภาพรวมแล้วนะครับ อ่า คราวนี้เราก็กลับไปอัปเดตเซตกันสักนิดนึงสถานการณ์เซตบ้านเรานะถ้าสถานการณ์เซตบ้านเราปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการ rebound แล้วเห็นไหมอ่าวันนี้ rebound แล้วล่ะซึ่งการ rebound รอบนี้เป็นการ rebound ที่อยู่ในแนวโน้มขาลงภาพกราฟ day เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นว่าการ rebound ของกราฟ day เนี่ยจะ rebound ไปสุดที่ตรงไหนแล้วอาจจะยังย่อในขา week อยู่นะอาจจะยังไม่จบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามแล้วก็ระวังตัวกันด้วยนะครับโอเคครับใครมีคำถามก็ถามมาได้นะครับด้านล่างนะครับถ้าตอบได้จะตอบให้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ